คือผมเป็นคนที่เรียกว่าซื้อหุ้นอย่างเดียว ซื้อหุ้นเก็บพอเป็น mindset ของอาจารย์มันก็เหมือนกับว่ามันพลิกความคิดเนาะว่าจริงๆแล้วเราต้องทำยังไง เนื่องจากเราก็เป็นคนทำงานประจำอ่ะหนึ่งเราไม่ได้เทรดจริงจังสองเงินเราหามาได้ยากเราอยากให้มันงอกเงย แต่ที่เราเจอก็คือเงินมันร่วงจากตลาดที่ผมเข้ามา 10 ปีเนี่ยลงมาเรื่อยๆ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วเราน่าจะมาไม่ถูกทางแล้วแหละเพราะฉะนั้นแบบที่อาจารย์บอกอะ mindset มันเป็นเรื่องสำคัญ ส่วนเรื่องกราฟวันนี้ก็คือมันเกินคาดนิดนึงผมก็ทำงานสายคอมพิวเตอร์นะ แต่ว่าผมไม่ได้เก่งคณิตศาสตร์ ผมไม่คิดว่ามันจะเอามาใช้ได้จริง ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเปิดโลกพอสมควรนะครับ
ยินดี
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
จริงๆบ้านเดียวกับอาจารย์ครับอยู่ชลบุรีเหมือนกัน <laughs> แต่ก่อนจริงอยู่บางแสนนะครับอยู่แถวๆอาจารย์เนี่ยครับก็
อุ้ยคนบางแสนหน้าตาดีมาก
ครับเป็นเรื่องปกตินะครับอาจารย์ <laughs> จริงๆผมติดตามอาจารย์มาก็ค่อนข้างนานพอสมควรนะครับเคยสอบถามมาหลายครั้งแล้วว่าจะมาเรียนแต่ว่าก็อาจจะติดหลายอย่างที่ไม่มีโอกาส
อ่ะ
อันนี้คือต้องบอกว่าผมเองผมไม่มีพื้นฐานเลย ผมมีแต่พอร์ตส่วนตัวคือที่มีคริปโตอยู่ แต่เคยทนจนมันลงไปจนแบบติดลบสุดๆอะครับจนมันกลับมาณปัจจุบันก็คือท่องเองเดียว <laughs> ไม่ขายไม่ขาดทุนนะตอนนั้นนะครับ แต่ก็โอเคก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีมากเท่าไหร่มันอาจจะลงไปมากกว่านั้นก็ได้นะครับ จนผมได้เห็นไลฟ์อาจารย์แล้วก็ค่อยๆศึกษาเพิ่มเติมมานะครับ แล้วก็ฟังอาจารย์ดูจังหวะ ทุกวันนี้ก็อาจจะยังไม่ได้ดีมาก แต่ว่าก็ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนที่ไม่รู้อะไรเลย บางทีพอเข้าไปเล่นปุ๊บเอ้ยเราก็ติดลบตลอด พอเริ่มรู้จุดแล้วอ่ะมันต้องล็อกกำไรตรงนี้อาจารย์อธิบายแบบนี้อ่ะ stop loss ตรงนี้โอเค การขาดทุนมันก็ลดลงทำให้เรามีกำไรได้มากขึ้น
ครับผม
ครับ อันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
คำแรกที่อยากพูดคือขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะที่มาเรียกว่าอะไรมาถ่ายทอดความรู้ให้กับนักลงทุนแบบหน้าใหม่ๆอ่ะอย่างพี่เนี่ยน่าจะเข้าตลาดหุ้นมาพร้อมอาจารย์
โอ้ยินดีครับ ครับ
เราเข้าประมาณสัก800 แต่พี่อ่ะพอร์ตแตกไม่เก่งเหมือนอาจารย์
ปี 54 เข้าเลย
ไม่เคยดูพอร์ตว่าพอร์ตมันจะเป็นยังไงอะไรไงพอมันลงถัวตลอดถัวจนอย่างเมื่อกี้อาจารย์เห็นค่ะถัวมาเยอะแล้วก็พอร์ตแตกหลายรอบคือมีความรู้สึกว่าตัวเองเทรดไม่ดีแล้วไปใช้พอร์ตของโบรกเกอร์ที่เป็น
ครับ เพื่อนเยอะครับ
robot ก็ยังแตกอยู่ดีค่ะ ก็เลยคิดว่าอยากเรียนรู้ค่ะว่าเอ้ย TFEX เขาเล่นยังไงไม่อาจารย์ตีครับมันแบบแป๊บเดียวไม่เขาอาจารย์ตียังไงเราแม่นมากแม่นมากจริงๆอาจารย์ยอมรับว่าอาจารย์เทรดได้แบบดูรู้ได้ยังไงว่าแม่นก็เลยว่าไม่ได้แล้วต้องมาเรียนสักครั้งหนึ่งเอามือซุกกระเป๋ามา 2-3 เดือนแล้วคือสัญญาตัวเองว่าถ้ายังไม่เรียนกับอาจารย์ก็จะไม่เทรดแน่นอน
ครับ อ่า
ด้วยประสบการณ์ที่มีนะคะถ้าน้องใหม่ๆที่ยังไม่เคยเทรดนะคะพี่ขอแนะนำตั้ง stop loss เลยค่ะ <laughs> มี position เมื่อไหร่ตั้ง stop loss ตาม mindset อาจารย์นะคะขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะที่มาแชร์
เยี่ยมดีมาก
mindset ให้ขอบคุณมากค่ะ
ได้ครับ